ตามที่ครูได้บอกในตอนแรกนะครับว่าการบอกเวลาของคนไทยกับการบอกเวลาของต่างประเทศนะครับของฝรั่งนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือเวลาของคนไทยก็จะมีเวลาตั้งแต่หนึ่งนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ นะครับ อย่างเช่นของคนไทยก็บอกว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นี่เองนะครับ นะนี่คือของคนไทยก็เป็นที่รู้กันนะครับ ทีนี้เวลาฝรั่งก็บอกเวลานะครับต่างประเทศก็บอกเวลานะครับเขาจะไม่มี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับครูบอกแล้วว่ามีแค่เลข สิบสอง เท่านั้นนะครับ แต่ ทำอย่างไรให้มันชัดเจนนะครับทำอย่างไรให้มันชัดเจนนะครับ คือเป็นที่เข้าใจตรงกันว่า เออ ตรงนี้ตรงนี้คือเวลาเก้านาฬิกาตอนเช้านะ อ่าเวลาเก้านาฬิกาตอนเช้านะ หรือเป็นเวลาเก้านาฬิกาตอนค่ำนะ นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะนะครับฝรั่งเขาก็เลยต้องเพิ่ม นะครับคำบอกมานะครับ ถ้าคนไทยเราบอกอ๋อตีเก้าตอนเช้านะครับ เอาตีเก้าตอนค่ำอย่างนี้คนไทยบอกนะครับ ถ้าไม่บอกนี่อาจจะผิดนัดก็ได้นะครับ เพราะนั้นต้องระบุให้ชัดเจนว่าเวลาเท่าไหร่ เวลาตอนไหนตอนเช้า หรือตอนตอนกลางวันหรือตอนค่ำนะครับ นั่นต้องระบุชัดเจนนะครับ ทีนี้ของฝรั่งเหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการความชัดเจนในการนัดหมายนะครับ เขาก็จะบอก ช่วงเวลาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ช่วงเวลาของฝรั่งนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า แบบนะครับนะเป็นความรู้เสริมนะครับ เป็นความรู้เสริมนะครับห้าแบบนะครับ เวลานักเรียนไปพูดอะไรต้อง ต้องมีความเข้าใจในการใช้นะครับห้าแบบ อันแรกเลยนะครับก็คือคำว่า in the morning นะครับ เขาใช้คำว่า in the morning ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปหลังเวลานะครับ เพื่อบอกว่า อันนี้นะครับ เวลานัดนี้ก็คือเวลาตอนเช้านะครับ in the morning นะครับ in the morning นะครับ ตอนเช้า ตอนเช้าก็คืออะไรครับ ไม่เกินไม่เกิน ตีสิบสองนะครับ ไม่เกินตีสิบสองนะครับ เกิดตอนเช้านะครับ ไม่เกินตีสิบสองนะครับ อ่าไม่เกินตีสิบสอง นะครับ ตอนเช้านะครับ พอ ตอนบ่ายนะครับเขาจะใช้คำว่า in the นะครับ อันคำนี้อ่านว่า the แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นต้นด้วยสระนะครับ ถ้าไม่ใช่สระจะอ่านว่า the แต่ถ้า คำต่อไปเป็นสระนะครับ ตัวต่อไปเป็นสระ ตรงนี้จะอ่านว่า the นะครับ อ่านว่า the ไม่ใช่ the เลยนะครับ in the afternoon นะครับ อันนี้คือตอนบ่าย บ่ายตอนไหนนะครับ หลังเที่ยง หลังเที่ยง จนถึง นะครับ หลังเที่ยง จนถึง หกโมงเย็นนะครับ นะครับ หลังเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะครับ ก็ใช้คำว่า in the afternoon นะครับ อันที่สามนะครับ ก็คือ in the อ่าก็ the เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัว e นะครับ in the evening นะครับ evening evening ก็คือตอนค่ำนะครับ ตอนค่ำก็คือหลังหกโมงเย็นนะครับ หลังหกโมงเย็น ถึงเที่ยงคืนนะครับ ถึงเที่ยงคืนอ่าถึงเที่ยงคืนก็ถือถึงยี่สิบสี่นาฬิกานั่นเองนะครับ ถ้าเลยยี่สิบสี่นาฬิกาไปแล้วก็ถือว่าเป็นเช้าวันใหม่แล้วก็ต้องใช้คำว่า morning นะครับนะครับ เวลาก็บอกนะครับ จะมีคำเหล่านี้ตามหลังนะครับ ตามหลังเอาเอาไปใช้ยังไง เอาไปใช้ยังไงนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เป็นภาษาพูดนะครับ เป็นภาษาพูด เช่นเวลาแปดนาฬิกาอ่า แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ย ถ้าเราต้องการบอกให้เป็นตอนเช้านะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ is eight o'clock นะครับ เวลาภาษาพูดไม่ต้องมี o'clock ก็ได้นะครับ ถ้าภาษาเขียนต้องมีนะครับ It's eight o'clock in the morning อ่า หมายถึงเวลา หมายถึงเวลาตอนเช้านะครับแปดนาฬิกาตอนเช้า แต่ถ้าเราต้องการให้แปดนาฬิกานั้นเป็นยี่สิบนาฬิกานะครับ นี่แบบไทยเนี่ยคือยี่สิบนาฬิกา แต่ฝรั่งไม่มียี่สิบนาฬิกาคำว่ายี่สิบนาฬิกาของฝรั่งก็คือแปดนาฬิกานี่เองนะครับนะก็คือแปดนาฬิกานั่นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นตอนค่ำแล้ว ก็เราก็พูดว่า is eight o'clock นะครับ in the evening นะครับ It's eight o'clock in the evening นะครับนะครับ นี่คือตอนนะครับการใช้นะครับ ทีนี้ถ้าเวลา สิบสองนาฬิกาพอดีอ่ะอ่าพอดีเขาใช้คำว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าคำว่า at noon นะครับ ใช้ at noon แทนเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ใช้ at noon เลยนะครับนะบอกไปเลย at noon นะครับ at noon ก็เขาเขาก็จะเข้าใจว่ามันคือเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนะถ้าเราเจอในหนังหนังสือนะครับ ในหนังสือคำว่า at noon หมายถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ฉันกินข้าว I have lunch at noon I have lunch at noon แปลว่าฉันกินข้าวกลางวันตอนเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ หรือจะเป็นคำนี้ก็ได้นะครับ at midday อ่า at midday อย่างนี้นะครับ ก็คือเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ แล้ว ยี่สิบสี่นาฬิกาคืออะไร ยี่สิบสี่นาฬิกาก็คือเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนเขาใช้คำว่านี้นะครับ at midnight นะครับ at midnight นะครับ แปลว่าเที่ยงคืนคือ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับนะครับ หรือ twelve o'clock นั่นเอง twelve o'clock นะครับ twelve o'clock in the evening นั่นเองนะครับแต่ว่าเขาไม่นิยมใช้พูดนะครับเขาเขาพูดว่า at midnight นะครับ at midnight เพราะฉะนั้น สามอย่างนะครับ in the morning ต่อท้ายต่อท้ายเวลาเลย เพื่อบอกว่าตอนไหน ตอนเช้า in the eve in the in the afternoon เพื่อบอกเวลานั้น คือเวลานัดหมายคือตอนตอนหลังเที่ยงนะ ต่อไป in the evening ก็คือเวลานัดหมายที่เป็นตอนค่ำนะครับ ก็ใส่ต่อจากเวลาเพื่อเพื่อความชัดเจนนะครับว่าเวลาที่เรานัดหมายนะหรือเวลาที่เราเขียนบอกเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนนะครับเขาจะได้ไม่ไม่สับสนนะครับ หรือไม่หลงนะครับ ไม่หลง เช่นเรานัดเขาเราบอกว่า we will meet at nine o'clock we will meet at nine o'clock เราจะพบกันตอนเก้าโมงนะอ่าแล้วเราก็ไม่บอกอะไร เราบอกแค่นี้ เสร็จแล้วคนที่นัดหมายเราเออมันคงจะเป็นสามทุ่มมั้งเขาก็ไปสามทุ่ม แต่เราไปตอนเช้า ผลสุดท้ายก็พลาดนัดกันนะครับ เพราะนั้นก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ในการบอกนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ ต่อไปช่วงเวลาอีกสองข้อนะครับสองข้อเป็นความรู้นะครับเผื่อเจอในหนังสือนักเรียนจะได้รู้ว่ามันคือเวลาอะไรนะครับ อันที่สี่นะครับก็คือ เอ เอ็ม นะครับนะครับ เอ เอ็ม มันจะเขียนต่อจากเวลานะครับ เอ เอ็ม นะครับก็คือช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงคืน ก็คือหลังตีสิบสองนั่นเองนะครับ ถึงก่อนเที่ยงวัน ก็คือก่อนถึงตีสิบสองนะครับ ก่อนตีหลังตีสิบสองกลางคืน จนถึงก่อนตีสิบสองกลางวันอ่านะครับ เมื่อกี้ครูบอกแล้วเที่ยงวันก็มีคำของเขาเที่ยงคืนก็มีคำของเขานะครับ อย่างนี้นะครับ เช่นอ่าเรานัดเจอกันเวลาอ่า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ อ่า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น แต่เราบอกว่า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ของเราก็คือเวลาที่เป็นตอนเช้านะ ตอนเช้านะก็คือเวลา เอ เอ็ม นี่เองนะครับ เวลา เอ เอ็ม นี่เองนะครับนะเราจะเห็นอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะนั้นเวลาเราบอกเวลาก็บอกว่า is nine เอ เอ็ม อ่าเขาจะรู้ทันทีว่ามันเป็นเวลาตอนเช้านะครับ หรือจะใส่แต่นี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมใส่คำว่า o'clock นะครับนะไม่นิยมใส่คำว่า o'clock นะครับ เวลาเขาบอกเป็น เอ เอ็ม หรือ in the morning in the afternoon นะครับเขาไม่นิยมใส่นะครับ มันเป็นภาษาพูดนะครับ it's nine เอ เอ็ม นะครับ ต่อไปอันที่ ห้า คือ พี เอ็ม นะครับ P จุด M จุดนะครับอ่าก็คือเวลาหลังเที่ยงวันแล้วนะครับ หลังเที่ยง หลังเที่ยงวันก็คือหลังเที่ยงตอนกลางวันนะครับ จนถึงก่อนเที่ยงคืนนะครับอ่าก็คือ สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองครับ ก่อนเที่ยงคืนนะครับ นักเรียนก็ดูนะครับครูเขียนด้วยความรีบนะครับอ่าครูเขียนด้วยความรีบนะครับ หลังเที่ยงวันจนถึงก่อนเที่ยงคืนใช้ พี เอ็ม เช่นเราบอกว่าเรานัดกันเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เก้าจุดศูนย์ น ในที่นี้เราหมายถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เพราะนั้นเวลาที่เราจะบอกเขาก็คือบอกว่า is nine พี เอ็ม อย่างนี้นะครับ เราจะเขียนเห็นคำว่า เอ เอ็ม พี เอ็ม จากที่ไหนบ้างครับอ่าจากที่ไหนนะครับ เราจะเห็น เอ เอ็ม พี เอ็ม อ่าที่ไหนครับ ที่ป้าย ที่ป้ายร้านค้านะครับ ป้ายร้านค้ามันจะบอกว่าเขาจะเปิด เปิดเวลาไหน ปิดเวลาไหน ป้ายร้านค้านะครับ เราไปดูป้ายของโลตัสนะครับ ต่างๆห้างต่างๆ มันจะเขียนไว้นะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีเขียนติดไว้นะครับ หมายถึงว่าเราเห็นเวลาตรงนี้นะครับ นี่คือเวลาเปิด ถ้าเห็นเวลาตรงหน้า พี เอ็ม ตรงนี้คือเวลาที่เขาปิดนะครับนะครับ เพราะนั้นให้นักเรียนเรียนภาษาอังกฤษต้องรู้จักสังเกตนะครับ สังเกตแล้วก็ต้องรู้จักสงสัยบ้างนะครับ และนักเรียนจะเรียนภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นนะครับ